จะเหลือไว้ให้ไก่อยู่คอกด้วย
เนาะเอาให้แล้วในคอกแม่ให้แล้ว จ้ะ เอิญมาแล้วเร็วเอิญไก่กุ๊ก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 เลย
เพราะเราจะไปให้ไก่แม่ลูกอ่อนตรงนู้น
อ๋อไป ให้อาหารไก่แม่ลูกอ่อน นี่ค่ะ เอาหวานลงเลยเดี๋ยวไม่ข้าวก็จะหล่นลงเอง
เราจะไม่ให้เยอะนะคะเพราะว่าเราจะแบ่งให้ตัวอื่นอยู่ค่ะ
ไก่ ค่ะไก่แม่ลูกอ่อนค่ะ นี่ค่ะเป็นเอ่อที่อนุบาลเนาะ ไก่แล้วก็เป็ด
ไก่ เป็ดยังไม่อยู่ค่ะ
ค่ะ นี่ เอาเอานี่ทั้งบนด้วยหนู
ข้างบนต้องไล่ให้เขาลงไปก่อน
โอ้ <laughs> เดี๋ยวมันจะจิกตาได้ไปไก่มันเนี่ยมันนึกว่ามันตกใจ
ไล่เขาจากทางนู้นก่อนค่ะ ผู้ใส่ใจให้แน่ที่ให้อาหารมัน
ปูยา มุยยาโยนมาตรงนี้มันจะมากินแล้วมันก็จะขี้ใส่แถวนี้ พูดพี่ พี่กำลังไปหอบหญ้า เป็ดไก่
แผนการน้องได้ผล
ฮะ
แผนการน้องได้ผล
โอเค นี่ค่ะ สาวหลา
ใจไก่นะ
สาวหลาให้อาหารไก่ค่ะคุณปู่จะเอาวัวมาแล้วมาแม่ลูกมาลัดมาลัด
พูดหน่อยไหน
<laughs> ยืนลัดอยู่นี่ร้านมั้ง ไปลัดมาซอยปูไปถือแสไป ถือแส ถือไม้ โอ้ยมันบ่อยู่ดอกซ้ำนั่นนึงมันสิลัดได้ ปุ่นไปไล่มาแม่หนูแตงโมหนูกับแจ็คกี้มันอยู่ตรงนั้นนะมันพักอยู่ตรงนั้นไปลูกถือถือไม้ไปเลย
น้องวาไปทมหมาบ่
อืม ไปแม่แม่เขาแล้วไปแม่ ไปคอกคอก
เออพูดง่ายหน่อยแจ็คกี้
ไป
กี้เอ้ยเฮ้
ไปคอก
โมโม
โมโมเข้าคอก
ไอโม
ไป หนูถอยแม่ไป
อ้าวแจ็คกี้หาย
นั่นดีเข้าไปพร้อมกันแล้วนะ
แม่ถ้าเพื่อนไม่เข้าตัวเองไม่เข้า
อืม
ไป จี้
ไปไหน
จี้
ไปครัวจูจี
แม่
โอ้ยคำแล้วพ่อ
ค่ะอยู่ช่องสำหรับพามวนวันนี้มาถ่ายบัวค่ะ
ไป
เขามาตรงนี้แสดงว่าเขารู้เวลาว่าใกล้จะเข้าโคกแล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าหมาอีกแล้ว
เอา หมาก็ได้หมาก็วนแห้งเด้พี่น้องแต่ตาสั่งมันอิจฉา
นิสา
อิจฉา
วัว
อืมพอเราสนใจวัวมากกว่าเขาก็จะแบบว่ามาเห่าค่ะ
เฮาเฮาเฮา แต่เปลี่ยน
จับทรงเวียดนามบ่
แหลก
แทนหมูแทนหมูหัน
จะกลายเป็นหมาหัน
ค่ะช่วงนี้จะเปิดเทอมแล้วสาวหล่าก็จะมารีวิววัวใช่ไหม
วัวขายวัว
<laughs> ขายงัว อย่าขายค่ะพี่น้องมากตัวใดนะคะ ก็สนใจสนใจนะคะทักแชทหาได้ด้วยจ้า
วัวนี่เขาก็กำลังลงนะคะ
ปุ่นนะปุ่น ปุ่นเห็นบ่เห็นบ่ความเชื่องของแม่ลูกเพิ่นคู่นั้น ปุ่นแม่ลูกคู่นั้นเขาบ่เขาบ่ป๋าขางกันเลยเด้พี่น้อง นี่ให้ดูไกลๆเลย
ถ้าปากข้างกันเขาจะงอนพวกเรานะคะ
เบิ่งแม่กับลูกเพิ่นจังว่าเพิ่นเชื่องแฮง เบิ่งติล่ะ ลูกก็อ้อนแม่แม่ก็โอเซาะแม่กับลูกก็โอเซาะกันอยู่บ่ปานใด
วัวบ้านนี้นะคะเขาชอบกินมะม่วงสุก
มะม่วงหล่นตู้มนี่คือไม่เหลือเลยนะเพราะว่าวัวจะไปกินก่อนเลยค่ะ
เวลาจะไปเก็บก็ต้องเก็บรีบเก็บแล้วก็รีบเวี่ยงค่ะ
<laughs> ไปค่ำมืดแล้วนะคะเดี๋ยวสาวหล่าขออนุญาตนะคะลงลงคลิปก่อนจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเตรียมเอาวัวเข้าคอกช่วยปู่นะไปต้อนวัวเข้าคอกช่วยปู่ค่ะอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องเราพ่อโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย